เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิว1ใน 3 ตัวละครใหม่ล่าสุดเนาะจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะครับ นั่นก็คืออาบาราอิ เรนจินั่นเองนะ นี่คือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ นานๆทีถึงจะออกเวอร์ชันใหม่มานะครับ เวอร์ชันนี้ออกแบบมาเก่งเลยนะใน PVP นะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็น meta ของ PVP ณยุคปัจจุบันก็ว่าได้นะ มี ability ที่คอย support ใน PVP ได้ดีเลยนะ เป็น ability ที่ขี้โกงเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าเลนจิตัวนี้จะเก่งตามที่ผมบอกจริงๆหรือเปล่านะครับก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมเลยเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครก่อนนะสำหรับข้อมูลตัวละครของเลนจินะครับแน่นอนเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมออกแบบเป็นตัวละครสีแดงนะสายโจมตีปกตินะครับค่า ATK นะครับอยู่ที่ 834 หน่วยเนาะแล้วก็ค่าอื่นๆก็สูงเช่นกันนะยกเว้นค่า SP เนาะเพราะว่าตัวละคร PVP เนี่ยเขาใช้ 4 ค่านี้อยู่แล้วนะยกเว้นค่า SP นะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับตัวของเลนจิยังเป็นผู้สังหารมนุษย์แบบพัสอีกด้วยนะออกแบบมาเอาไว้ตบมนุษย์ได้ดีเลยนะแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยจัดการอิโนเอะโอริฮิเมะสีเขียวที่เป็น meta PVP อยู่ณปัจจุบันได้ดีมากๆนะเรียกได้ว่าเอามาชนะทางเลยนะไอ้พวกเผ่ามนุษย์ที่ไม่มี killer มานานแล้วเนี่ยเลนจิตอบโจทย์มากๆในตอนนี้นะครับและในส่วนของลิงก์ที่เลนจิได้รับนะครับอันนี้จะได้ถึง 2 ความสามารถด้วยกันเลย อย่างแรกได้ในเรื่องของความเสียหายโจมตีปกติเพิ่มไปเลย 20% กับอย่างที่ 2 ลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% นะครับแน่นอนว่าความถึกถ้าเกิดเทียบกับ4 meta PVP เนี่ยมันจะลดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าได้ความแรงแบบเห็นได้ชัดเลยนะบวกถึง 20% เลยสำหรับลิงก์ที่เลนจิได้รับนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่เลนจิได้รับกันบ้างนะผมจะเริ่มที่ skill passive ก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับที่เลนจิได้รับจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก 1 ครั้งด้วยกันนะครับเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติให้อีก 20% เลยนะซึ่งเป็นความสามารถที่ดูดีมากๆสำหรับสายโจมตีปกติระยะประชิดนะครับเพราะว่าการที่มีความสามารถนี้การโจมตีเนี่ยมันจะกว้างขึ้นการเคลียร์ monster หรือการโจมตีให้โดนเนี่ยมันจะมีระยะที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับและตัวของเลนจิยังไม่สนใจการกาดศัตรูพร้อมกับไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดอีกด้วยนะทำให้ตัวของเลนจิเนี่ยไปเล่นดันต่างๆนอกเหนือจาก PVP ก็ได้นะเพราะว่ามียกเลิกการมีเพิ่มความกว้างในการโจมตีปกติในการเคลียร์ monster มันก็เคลียร์ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของ ability ที่เลนจิได้รับกันบ้างนะครับเลนจิจะได้ในเรื่องของเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% นะครับเขาจะได้ทั้งความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น 50% แล้วก็ได้ทั้งลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก 50% ด้วยนะแต่อันนี้มีเงื่อนไขก็คือคุณต้องเลือดต่ำกว่า 50% นะถึงจะทำงานทั้ง 2 ความสามารถเลยนะครับเฉพาะ PVP นะครับอันนี้เป็น ability ใหม่ของเลนจินะก็คือยกเลิกให้ตัวละครสีแดงกับตัวละครสีเขียว สามารถ boost กับ debuff เนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะมันจะยกเลิกไปเลยไอ้พวก boost กับการ debuff ของตัวละครสีเขียวกับตัวละครสีแดงไม่สามารถทำงานได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นใน PVP ถ้าเกิดคุณเอาเลนจิไปเนี่ยไอ้พวกแชทแดงพวกโอริฮิเมะเขียวไม่สามารถใช้ความสามารถ debuff หรือว่ากด buff ได้นั่นเองนะรวมไปถึงตัวเลนจิของศัตรูด้วยนะถ้าเกิดศัตรูใช้เลนจิเนี่ยเขาก็ไม่สามารถกด debuff ได้นะเพราะว่าตัวเขาติดสีแดงนะแต่ว่าความสามารถนี้มันจะทำงานให้ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะถ้าเกิดฝ่ายเราเป็นสีแดงเป็นสีเขียวไม่ต้องกลัวยังทำงานปกตินะครับ เฉพาะ PVP นะครับเมื่อเลนจิเลือดหมดนะครับตัวของเขาจะไม่ตายทันทีนะตัวของเขาจะเลือดค้าง ที่1หน่วยนะมันจะค้างไว้ที่1หน่วยเลยทำให้เลนจิเนี่ยโดนการโจมตีหลังจากนั้นช่วง5วินาทีไม่เข้าเลยจะมีความเสียหายแค่0เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดหมด5วิ โดนสกิดทีเดียวตายทันทีนะครับแต่มันบ่งบอกว่า5วินาทีนั้นเขาจะเป็นอมตะและไม่มีใครแก้ทางในณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันยังไม่มี ability ไหนที่มาแก้ทางได้นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสามารถที่โกงมากๆสำหรับตัวละคร PVP ยุคใหม่นะครับ เฉพาะ 10 วินาทีแรกนะครับตัวของเลนจิจะได้เบิ้ลฮิตโจมตีปกติอีก 1 เข้าไปด้วยนะครับเฉพาะ PVP นะครับเมื่อเลนจิจัดการศัตรูได้ศัตรูจะตายทันทีนะไม่สามารถฟื้นคืนชีพมาใหม่ได้นะสำหรับฮีโร่คนไหนที่ใส่ในเรื่องของการเกิดใหม่หรือมี ability เกิดใหม่ต่างๆเนี่ยเมื่อถูกเลนจิจัดการจะตายทันทีไม่สามารถฟื้นคืนชีพจาก ability เหล่านั้นได้นั่นเองนะครับเฉพาะ PVP นะครับทะลวงสถานะอมตะ 10 วินาทีแรกนะอันนี้ไม่ใช่ทะลวงอมตะ 5 วินาทีหลังนะตอนนี้อมตะมันมี 2 ช่วงก็คือ 10 วินาทีแรกกับ 5 วินาทีหลังนะไอ้ 10 วินาทีแรกมี ability นี้สามารถทะลวงได้นะครับเฉพาะ PVP นะครับเลนจินะครับจะเป็นอมตะชั่วคราว 10 วินาทีนั่นเองนะก็ ไอ ability ที่ผมว่ามาข้างบนเนี่ยนะครับไอที่มันทะลวงอมตะก็เอาไว้ทะลวง ability นี้นั่นแหละนะศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับอันนี้ก็เฉพาะใน PVP เช่นกันนะตัวละครตัวไหนที่มันสามารถเด้งเลือดได้หรือว่าดูดเลือดได้เนี่ยก็เจอ ability นี้เข้าไปไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นั่นเองนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก2นะครับถ้าเกิดไปรวมกับ 10 วินาทีแรกเลนจิจะได้เบิ้ลฮิตบวก 3 ทันทีเลยใน PVP นะครับมีในส่วนของ Super Armor มาให้ด้วยทำให้เลนจิโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับสามารถออก action อื่นๆต่อไปได้เลยก็เรียกได้ว่าเป็น ability พื้นฐานของตัวละคร PVP อยู่แล้วนะถ้าเกิดตัวละคร PVP ไม่มี ability นี้ก็กากทันทีนะไม่เหมาะกับ PVP เลยนะเพราะว่า PVP มันนัวกันมากนะครับทะลวง barrier ศัตรูด้วยนะเผื่อเพื่อนๆเจอศัตรูคนไหนที่มันมี barrier ตั้งต้นหรือว่าอีกฝ่ายเนี่ยไปเอา ability น้ำหอมเป็น barrier มานะเลนจิตีทะลุไปได้เลยไม่ต้องไปทำ ability น้ำหอมเพิ่มนะสามารถตีทะลุ barrier เจาะเข้าไปได้เลยนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับเหมือนเดิมเลยสำหรับตัวละคร PVP ในเรื่องของคัมภีร์เนี่ยผมจะแนะนำทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับรูปแบบโจมตีหนักโจมตีแรงกับรูปแบบถึกแบบถึกโคตรๆนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับรูปแบบโจมตีหนักๆนะอันนี้ผมไปใช้งานอยู่แล้วก็คือขึ้นต้นด้วย ATK นะครับตามช่อง 2 เป็น FCS นะครับช่องที่3เนี่ยเอาเป็น DEF นะครับช่องที่ 4 เอาเป็น STA แล้วก็ปิดท้ายช่องสุดท้ายเป็น ATK 3 ดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุด อันนี้สำหรับสายโจมตีหนักๆถามว่า build นี้มันบางไหมมันก็ไม่ได้บางหรอกครับถ้าเกิดคุณใส่ลิงก์เป็นในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับนะมันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบบางเป็นกระดาษนะครับมันได้ทั้งความแรงแล้วก็ความถึกที่พอตัวอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากถึกแบบถึกมากๆถึกสุดๆเลยนะขึ้นต้นด้วย ATK ก่อนนะครับยังไงผมก็แนะนำให้ขึ้นต้นด้วย ATK ก่อนเพราะถ้าเกิดไม่มี ATK เนี่ย damage ไม่มีต่อให้ถึกมันก็เท่านั้นนะครับช่องที่ 2 เอาเป็น DEF ช่องที่ 3 เป็น SPA นะไล่ได้เลยสำหรับคนที่ต้องการจะถึกนะครับและช่องที่ 4 เป็น FCS ปิดท้ายที่ DEF 3 ดาวคุณจะได้ความถึกที่มันถึกมากๆนะอันนี้คือได้ความถึกที่มันถึกเลยนะบางคนถ้าเกิดทำ damage มาไม่ถึงตีคุณไม่เข้าเลย damage เข้าเพียงแค่1ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไปเล่นพวก boost พวก debuff แต่ว่า PVP สมัยนี้มันมียกเลิกการ boost ยกเลิกการ debuff เยอะมากๆนะทำให้ถ้าเกิดคุณบิวถึกมาแบบถึกสุดใจจริงๆเนี่ย ยืนหนึ่งเลยนะอีกฝ่ายตีไม่เข้าเลยนะครับและในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำนะครับอันนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้มันสอดคล้องกับคัมภีร์ที่ผมแนะนำช่วงต้นนะใครที่เล่นสายตีหนักที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ก็จัดแบบผมได้เลยนะครับเน้นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีนะเนี่ยไอออฟลองเนี่ยเอาเป็นพลังโจมตี 30% ไปนะผมจะใส่เป็นตายทองตายปกติแล้วก็หมานะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่เล่นเป็นบิวถึกนะบิวที่2ผมก็แนะนำเป็นตายทองตายปกติแล้วก็กีตาร์นะไอกีตาร์ที่ผมใช้งานก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นจะเป็นในเรื่องของบิวถึกแล้วก็ออฟลองเอาเป็นในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับไปเลย 30% ขออภัยพูดผิดเอาเป็นในเรื่องของพลังป้องกัน 30% นะก็คือ DEF นั่นเองนะครับเอาเป็น 30% 3 อันเลยสำหรับคนที่ต้องการจะบิวถึกมากๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆลองบิวถึกแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเบาเกินนะเพื่อนๆอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงก็ได้ไปเปลี่ยนเป็น ATK บางชิ้นก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้มันสอดคล้องกับคัมภีร์ที่สายที่เพื่อนๆเล่นจะดีที่สุดว่าต้องการตีแรงไปเลยหรือว่าต้องการจะถึกไปเลยนะครับและแน่นอนในส่วนของลิงก์ตัวละครนะอันนี้ผมแนะนำทั้ง2อย่างเลยก็คือลดความเสียหายที่ได้รับนะครับถ้าเกิดเป็น 20% แบบนี้บวกขึ้นไปจะดีมากๆนะอันนี้ทั้ง2แบบเลยนะจะเป็นในเรื่องของโจมตีหนักหรือว่าลดความเสียหายก็แล้วแต่ผมแนะนำให้เอาเป็นลดความเสียหายที่ได้รับไปนะเอาไปเยอะๆเลยนะครับก็ลองจัดสรรกันดูนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีในเรื่องของลดความเสียหายแล้วได้บวกความเสียหายโจมตีปกติแบบนี้ไปด้วยก็ใส่ไปก็ได้สำหรับบิวที่1แต่ถ้าเกิดบิวที่2ผมแนะนำว่าให้เป็น full ลดความเสียหายเยอะๆไปดีกว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องเปอร์เซ็นต์โจมตีปกติเอาเป็นแบบลดไป 20% up อะไรพวกนี้นะก็ลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับลิงก์ตัวละครนะต้องใส่ เลยนะในเรื่องของลดความเสียหายอันนี้คือผมแนะนำมากๆ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับก็ผมจะใช้งาน 2 อย่างนี้นะครับก็คือในเรื่องของการหลบหลีกนะหลบหลีก 15% นะมันน้อยไหมมันก็น้อยนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลบสัก 2-3 ครั้งต่อเกมเนี่ยอันนี้ผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วนะมันทำให้ยืดการตายของคุณได้นานขึ้นนะครับมันทำให้คุณยืด ability ที่แบบอมตะช่วงท้ายได้ดีขึ้นนะเพราะบางที damage ที่โดนโจมตีเนี่ยมันหายไปเลยนะครับพร้อมกับผมจะเอาเป็นในเรื่องของเมื่อใกล้ตายนะครับเมื่อเฉียดตายจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 35% นะได้ค่าพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้นมาเลย 35% อันนี้ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรนจิเนี่ยเวลาเลือดเขาหมดเขาไม่ตายนั่นเองนะครับได้ตั้ง 5 วินาทีอย่างน้อยเนี่ยไอความสามารถนี้ทำงานแน่นอน 5 วิขึ้นไปนะอันนี้คืออย่างน้อยนะครับเพราะว่าอมตะช่วงท้ายมันทำงานอยู่แล้วนะก็ผมใช้งาน 2 อย่างนี้เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบในเรื่องของการหลบหลีกรู้สึกว่าเอาหลบมาแม่งไม่เคยหลบเลยนะเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปในเรื่องของค่าพลังต่างๆก็ได้นะครับถ้าเกิดเล่นสายโจมตีหนักก็เอา ATK ไปแต่ถ้าเล่นสายแบบถึกๆไปเลยเอาเป็น DEF ไปก็ได้หรือเพื่อนๆจะเอาเป็นในเรื่องของกันสถานะไปก็ได้แล้วก็ให้ไป combo กับตัวละครลิงก์นะตัวละครลิงก์บางตัวมันมีในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับแล้วก็กันสถานะไปด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวสถานะอะไรอย่างเช่นแบบกลัวเหน็บชาเนาะเพราะเรนจิเนี่ยอันนี้คือข้อเสียของเขามันไม่มีกันสถานะอะไรเลยนะเพื่อนๆแบบกลัวเหน็บชาเพื่อนๆใส่เป็นแบบ ability กันเหน็บชาแล้วก็ไปหาลิงก์ตัวละครที่มันได้ลดความเสียหายบวกกับลดการเหน็บชาไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเป็นไอเดียในการจัดสรรของ ability น้ำหอมได้นะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับเอาให้มันเข้ากับสไตล์ที่เพื่อนๆเล่นนะสำหรับ ability น้ำหอมไม่พอใจก็มาปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay ของเรนจิกันนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติของเรนจิเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันนะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบระยะประชิด4รอบด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าเนาะ ในส่วนของ skill ที่2นะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีพร้อมกับทำ debuff เนาะ ในส่วนของ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีรอบๆนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ เรามาดูในส่วนของการลงเล่นใน PVP กันบ้างนะครับทีมที่ผมใช้งานนะครับผมก็ใช้งาน 3 คนนี้เลยนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นทีมที่ผมมองว่าเป็นทีมที่ดีมากๆเลยนะเป็นทีมที่ผมอยากใช้งานเลยนะครับเพราะว่าทีมนี้เนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบนะครับไม่สามารถทำให้ตัวละครสีส้มสีม่วงสีแดงและก็สีเขียวสามารถกด debuff หรือกด buff ได้นั่นเองนะไม่สามารถกดได้เลยนะไอ้พวกตัวละครสีสีที่ผมว่ามานะครับแล้วก็มีน้องฮิเมะที่เอาไว้ตีฟรีอีกด้วยนะครับบางทีถ้าเกิดน้องฮิเมะเนี่ยเก็บศัตรูตรงหน้าได้ก่อนนะครับก็จะช่วยตีฟรีให้อีก2คนนี้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมนี้ผมไม่มี <laughs> อันนี้คือผมยืมคนอื่นมานะต้องขอบคุณคุณยาดมด้วยนะครับที่หยิบยื่น ID นี้มาให้ผมยืมรีวิวในครั้งนี้นะครับลืมพูดช่วงต้นคลิปไปเนาะแต่เอาเข้าจริงนะครับ PVP เนี่ยคือมันไม่ได้แบบ3ตัวละครจบไม่ใช่นะครับมันเป็นตั้งนานละก่อนจะเป็นตอนนี้ด้วยแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนระบบใหม่นะครับความสำคัญของการปรับเปลี่ยนตัวละคร PVP มันยิ่งเยอะขึ้นนะเพราะว่าการรีเนี่ยมันรีได้แค่5ครั้งต่อวันนะครับเพื่อนๆเวลาเล่นจริงอีกทีนึงก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวละครให้มันชนะทางอีกฝ่ายจะดีที่สุดนะอย่างเล่นจีเนี่ยคุณเอาโคมามูระสีฟ้ามายื้อได้เลยนะเอามาช่วยสู้ได้เลยเพราะว่าโคมามูระสีฟ้าเนี่ยมันชนะทางนะชนะเรื่องสีและอีกอย่างหนึ่งคือเขามีสถานะติดช็อตด้วยเล่นจิข้อเสียคือไม่มีกันสถานะอันนี้คือข้อเสียใหญ่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลงเล่นจริงแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะอุปกรณ์นะครับอันนี้ ID เจ้าของเขาแบบเล่นแบบชิวๆนะมันเลยไม่ได้ full มากนะครับแล้วก็ต้องบอกไม่ full เลยดีกว่านะเพราะว่าคัมภีร์ไม่ได้อัพเลยสำหรับตัวละครลิงก์นะครับฮิเมะเนี่ย ทางเลือกน้อยนะครับไม่มีลิงก์ลดความเสียหายเยอะก็เลยใส่เป็นตีแรงไปเลยนะครับเอาแบบตีแรงไปเลยเอาให้เป็นสุดตัวไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าผมว่าน่าจะล้างกระดานนี้น่าจะพอได้อยู่มั้งอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนอื่น เรามาดูจุดเด่นของเลนจิก่อนผมจะเอามาเล่นในเรื่องของนี้เลยนะครับเอามาสู้กับฮิเมะนะฮิเมะศัตรู2/5นะครับก็โอ้อันนี้5/5เลยวะแล้ว <laughs> จะไหวหรือเปล่านะเลนจิ1/5อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะโฟกัสแค่เลนจิพอนะตัวอื่นแพ้ช่างมัน <laughs> นะครับเลนจิสู้กับฮิเมะเนี่ย ได้เปรียบมากๆคือเขาออกแบบมาตีฮิเมะเลยนะคือคอมผมมันบักๆนะครับมันจะเดินช้ามันจะเดินหนืดนะในมือถือไม่เป็นนะแต่เราใช้คอมอัดคลิปอยู่แล้วนะครับเอ้า พอล่วงมาแล้วเหรอ <laughs> เห็นไหมเลนจิคือเอามาแก้ทางฮิเมะเลยเดินเข้าถึงตัวนี้คือเจ๋งมากๆแต่ว่าคอมผมเนี่ยมันเหมือน buff ฮิเมะครับคือมันเดินหนืดนะแปลกเหมือนกันไปเล่นอย่างอื่นไปเล่นในเครื่องอื่นไม่เป็นแต่ว่าคอมเครื่องนี้เป็นลบข้อมูลลงใหม่แล้วก็ยังเป็นนะอันนี้ทีมน่าจะง่ายๆเลยเอามาดูแล้วกันนะเดี๋ยวลองตีกับสีฟ้าบ้างอันนี้สีฟ้าไม่ฟูเลยนะผมว่าน่าจิ้มไม่กี่ทีก็น่าตาหายแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ลีกระดับ3นะครับก็เลยไม่ได้เจอตึงๆนะของผมคือผมเปิดไม่ได้นะก็เลยไม่ได้มีให้ดูในเรื่องของ ID ของผมนะครับ ID ของผมนี่คือ เจอแต่ตึงๆนะอยู่ลีกรองหัวหน้าคือแบบ มันต้องเจอ5/5ตลอดเลย <laughs> ขนาดอันดับผมล่วงไปอยู่500ผมยังเจอ5/5 4-5 คนอ่ะไม่ดิ 3-4 คนดิ5ไอ้ 4-5 คนมันก็เยอะเกินไปนะประมาณ 3-4 คนอ่ะยังต่ำ3คนนะ5/5ใน ID ของผมอ่ะคือแบบ งงมากๆนี่อันนี้คือ easy จัดอ่ะเนี่ยเพิ่มไปแบบเนี้ยอุ้ย อ่ะเดี๋ยวเลนจิตีปู5/5แต่ว่าปูเขา ไม่ถึกนะของแบบ ยังไม่โอเคเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน นี่จริงๆผมต้องเอาฮิเมะตียูรุจิดิ ลืมไปพอฮิเมะเราตีฟรีได้อยู่แล้วไอ้นี้ฮิเมะมันจะมาติด ตัวอมตะ5วินะไม่ได้ช่วยตีฟรี อ่ะ ดูโฟกัสเลนจิ สับหายเลย <laughs> อยู่ที่อุปกรณ์แล้วก็ของเลยครับคัมภีร์แน่นอนว่าสำคัญแต่อุปกรณ์แล้วก็ลิงก์อะไรพวกนี้สำคัญไม่แพ้กัน มาเลนจิชนเลนจินะ1/5เท่ากันนะครับนี่ผมเน้นแบบชนะทางไปเลยนะ นี่คือแบบเน้นชนะทางเห็นไหมโคมาอีกฝ่ายเดินโคตรหนืดเลย <laughs> ตีไป เนี่ยมันไปวัดกันช่วงท้ายครับวัดกันช่วงท้ายใครอมตะก่อนคนนั้นแพ้เลย มา เหมือนเดิมเลนจิชนเลนจิ <laughs> นี่ดูเลนจิตีไป อ้าวเหมือนโอเคผมใช้ทีหลังชนะละเลนจิข้างบนผมชนะละเพราะว่าผม ใช้ทีหลังนะครับ อ้าว <laughs> ทุเรศมากหมดฮิต4แล้วมันยืนนะครับจังหวะหมดฮิตสุดท้ายมันจะนิ่งไปพักหนึ่งนะครับเจออีกฝ่ายตีสวนจังหวะนั้น <laughs> นะครับ PVP มันก็จะมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยบางทีดวงไม่เป็นใจก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้นะทั้งที่อีกฝ่ายใช้อมตะก่อนเราแท้ๆนะมาเจอทีมนี้ต่อ3-5นะนี่เอาเลนจิไปตบนี่ผมหาแชทแดงไม่เคยเจอเลยนะอ่ะปะ ตึงๆหน่อยโฟกัสเลนจิครับคลิปนี้รีวิวเลนจินะคู่อื่นช่างมัน <laughs> ตีไป ตอนรีวิวเนี่ยบางโอ้โหอมตะ ผมใช้ก่อนอันนี้น่าจะต้องหวังพึ่งเพื่อน มาดูกันเรียบร้อยแตกไหมพี่ โอเคอีกฝ่ายดันวิ่งไปตีกล่องนะผมได้ตีอีกฝ่ายพี่ เอาละตีแชทแดงกันบ้างนะแชทแดงที่เขาวัดถึงแต่อีกฝ่ายทำน้ำหอมแค่15เองว่ะ นะเห็นป่ะบล็อกกัน buff นะครับอีกฝ่ายไม่สามารถ buff ได้นั่นเองนะแชทแดงก็หายเลยเอาจริงแชทแดงไอเดียที่การใช้แชทแดงก็ดีแหละแต่เอาจริงคือ มันต้องคัมภีร์สูงนะไอพวกตัวละครที่แบบไม่ใช่ meta สมัยใหม่เนี่ยผมมองว่าต้องคัมภีร์สูงจริงๆอ่ะถึงมันจะเล่นแล้ว work แบบเห็นผลนะครับเอาละเกมท้ายแล้วนะผมลองมาเจอแบบทีมที่ดูตึงที่สุดจริงๆฮีเมะไม่น่าไว้ตรงกลางเลย อีกฝ่ายยืนใช้โอ้โหโอเคเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมตีแรงนะก็เลยหายไปเลยนะโอเค เรียบร้อยนะทีมนี้ดูตึงสุดละตั้งแต่ที่เล่น ID นี้มานะ เอาละครับแถมนะอันนี้ขอแถมนิดนึงนะพอดีเพิ่งเห็นนะมีแชทนะแชท5/5ด้วยนะครับแล้วก็มีสกิชิมะกับปู่นะจริงๆไอเดียเนี่ยคุณสามารถเอาสกิชิมะมายืนรับเท้าเลนจิได้นะใครที่มีสกิชิมะ5/5นะอันนี้เอาไว้แก้ทางเลนจินะไอ้พวกตัวละครสีฟ้าเนี่ย ดูดีขึ้นในตอนนี้นะครับเพราะว่าเอามาแก้ทางเลนจิได้อย่างน้อยคือเอามารับเท้านะบิ้วถึกๆไปเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยยังคงถึกไม่พอนะวิธีการแก้ง่ายๆสำหรับคนที่เจอตัวละครสีฟ้าเพื่อนๆก็เอาอิคิเมะไปตบแค่นั้นแหละ <laughs> อย่างนี้อ่ะมาดูกันนะอันนี้แถมตาท้ายจริงๆละนะ จะมีแค่สีฟ้าเท่านั้นที่มัน buff ได้นะซึกิชิมะมันช่วย buff ได้บางทีเนี่ยถ้าเกิดทีม PVP เรามันก้ำกึ่งกันมากๆการที่มีการออก buff หรือการออก debuff มันช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับมันช่วยได้เยอะมากจริงๆนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละว่ามันจะกดหรือไม่กด PVP บอกตามตรงว่าดวงมีเกี่ยว <laughs> ไม่ว่าบอทคุณจะโง่หรือไม่โง่อยู่ที่ดวงนะ buff ไม่ buff อยู่ที่ดวงหมดเลย ต่อมาเราลองมาเล่นกันในโหมด PVE กันบ้างนะ ก่อนอื่นขอพาไปดูเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ก่อนนะ ผมจัดเป็นแรงไปเลยนะ เหมือนสายโจมตีปกติทั่วไปนะครับ เน้นค่าแรงๆคล้ายๆสาย PVP นั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนลิงก์เป็นแบบเน้นแรงไปเลยนะ ใส่เหยื่อล่อได้ด้วยนะ แบบเน้นแรงไปเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูการเล่นกัน ดันที่ผมลงนะครับจะเป็นดันน้ำหอมใหญ่นะดันนี้ monster มีเกราะแข็งนะครับแต่ไม่แคร์นะเลนจิเราแรงอยู่แล้วนะหวดหายไปได้เลยนี่ปึ๊บนะแล้วก็ข้อดีของเลนจิตามที่บอกนะครับเขาได้ในเรื่องของเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติมานะครับแล้วก็ยกเลิกการ์ดมาด้วยนะการตีมันก็เลย smooth มากๆเวลาลงเล่นแบบดันทั่วไปนะเสียดายอย่างเดียวคือไม่มีเบิ้ลฮิต3โดยกำหนดแบบโคมามูระสีส้มอะนะไอโคมามูระสีส้มมันเบิ้ลฮิต3ไปเลยนะลงทุกดันก็ได้แบบเบิ้ลฮิต3ไปเลยแต่เลนจิคือแบบเฉพาะ PVP เท่านั้นนะต้อง10วิแรกด้วยนะครับแต่จริงได้เบิ้ลฮิต2มาก็โอเคแล้วเนาะ ก็เลนจินะครับต้องระวังเรื่องบ่อด้วยนะอันนี้คือข้อเสียใหญ่ของเขาเลยเพราะว่าตัวของเลนจิเนี่ยไม่มีกันสถานะนะพอไม่มีกันสถานะเนี่ยอันนี้เป็นจุดอ่อนเวลาลงเล่น PVP ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถเอาตัวที่แบบมีติดชงติดช็อตติดสถานะอื่นๆเนี่ยไปแก้ไขเลนจิได้บอกเลยเลนจิติดปุ๊บเนี่ยบันเทิงเลยนะจากแบบคุณจะเอาเลนจิไปล่อฮิเมะอย่างเงี้ยนะเจอสะเก็ดเด็ดชาของยูฮาบัตข้างๆหรือเจอโคมามุระทำเน็ตชาเนี่ยโอ้โหบอกเลยเลนจิจากที่จะได้จัดการฮิเมะกลายเป็นถูกฮิเมะล่อแทนเศร้าเลยผมพูดเลยนะอันนี้คือข้อเสียใหญ่มากๆคือไม่มีการสถานะผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นตามที่บอก PVP เดี๋ยวนี้มันมีการจัดแก้ทงแก้ทางไปได้ก็เอาแก้ทางไปสู้นะลืมใช้ skill ให้ดูเลย แต่จริงๆเรามีช่วงแนะนำ gameplay อยู่แล้วนะไปดูช่วงนั้นเอาก็ได้นะเพราะเลนจิเขาเป็นสายตีปกตินะเน้นตีปกติอยู่แล้วทำไมตาย การที่แบบตามที่บอกการที่มีเพิ่มความกว้างการยกเลิกการ์ดมาเนี่ยมันเล่นดันทั่วไปได้เลยนะเนี่ยเอามาตีแบบสนุกๆได้เลยถ้าไม่ตายไม่ต้องตกใจว่าทำไมเบานะ ไปกระต่ายมาก็ต้องเบาอยู่แล้วนะครับเน้นตีปกติเน้นตีเพียวเป็นหลัก
燃え尽きたか。この名前を呼べるまで苦労したぜ。
ในที่สุดใน PVP ก็มีตัวละครที่มาแก้ทางเผ่ามนุษย์แล้วนะครับนั่นก็คือเรนจิเวอร์ชันนี้นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยออกแบบมาจัดการน้องฮิเมะได้ดีมากๆเพราะว่าตัวของเรนจิเป็นตัวละครสีแดงพร้อมกับ killer มนุษย์แบบ plus ด้วยนะน้องฮิเมะแพ้ทุกทางเลยแพ้ทั้งสีแพ้ทั้ง killer นะบวกกับตัวของเรนจิเองเนี่ยถ้าเกิดนับกับตัวละคร meta PVP ณปัจจุบันสีสีเนี่ยเรนจิไม่แพ้ทางใครเลยนะไม่ได้แบบแพ้ทางตรงๆใครเลยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันไม่มีตัวละคร meta สีฟ้าที่แรงๆมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีตัวละครที่มัน killer เผ่ายมทูตแบบเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นนะจะมีเพียงแค่อิชินนะครับอิชินสีแดงก็ป๋าสีแดงนั่นแหละนะครับที่เขา killer เผ่ายมทูตนะครับแต่ตัวนั้นถ้ามาวัดกับเลนจิผมมองว่าเลนจิยังไงก็เก่งกว่าในเรื่องของการวัดกันนะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่าคัมภีร์ป๋า5/5คัมภีร์เลนจิ1นะอันนี้พูดในถึงแบบคัมภีร์มันใกล้เคียงกันนะตัวเลนจิเขาคือแบบได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่า ability ขี้โกงนะครับมันเป็นอมตะช่วงท้าย5วิเนาะแต่เลนจิเก่งแบบนี้ก็มีข้อเสียหนักๆเลยก็คือในเรื่องของการที่เขาเนี่ย ไม่กันสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับพอเขาไม่กันสถานะผิดปกติอะไรเลย เพื่อนๆสามารถเอาตัวละครอื่นๆมาแก้ทางได้นะยิ่งโคมามูระสีฟ้าเนี่ยแก้ทางได้ดีระดับหนึ่งเลย แต่ตอนอื่นต้องบอกก่อนนะ ว่าคัมภีร์ต้องมีระดับหนึ่งด้วย ไม่ใช่เพื่อนๆแบบไปลองแบบ1/5มา มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นแล้วเจอเรนจิตีตายแล้วมาบ่นว่าเฮ้ยไม่เห็นมันจะแก้ทางได้เลยนะ อันนั้นเป็นแค่การแนะนำเฉยๆว่ามันพอแก้ทางได้พอรับมือได้ดีกว่าเอาตัวอื่นไปรับมือนะครับเพราะโคมูระเนี่ยมันเป็นสีฟ้ามันชนะเรื่องสี แล้วก็ตัวของโคมูระไม่โดน killer พร้อมกับท่า2มันปั่นๆนะมันปั่นโดยรอบนะแล้วตัวโคมูระเนี่ยมันมีสถานะทำให้อีกฝ่ายติดเหน็บชาได้นะครับเลนจิมันไม่กันสถานะพอติดเหน็บชามันก็ถ่วงได้ระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเจอกับเลนจิเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครอื่นๆมาแก้ทางได้นะไอ้พวกสีฟ้าสกิชิมะก็ได้สกิชิมะใครมีคัมภีร์สูงๆนะเน้นต้องคัมภีร์สูงๆด้วยนะครับมันได้กด buff ได้ด้วยนะมันทำให้ทั้งทีม buff ได้เพราะณปัจจุบันตอนนี้ PVP ไม่มีใครแก้ทางให้การ buff สีฟ้าโดนยกเลิกนะไอ้พวก buff พวก debuff ของตัวละครสีฟ้ายังไม่โดนยกเลิกเป็นเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นสำหรับคนที่มีทั้งโคมูระมีทั้งเลนจินะครับมันจะทำให้สีม่วงสีส้มสีแดงสีเขียว buff กับ debuff ไม่ได้เท่านั้นพวกสีฟ้ายังคงใช้งานได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิวเลนจินะหวังว่าจะเป็นประโยชน์จะเป็นไอเดียในการเล่นของเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งสามารถมาเป็นสมาชิกของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณยาดมด้วยนะที่ให้ยืม ID นี้มารีวิวเลนจินะขอบคุณมากจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ